สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Light Tarot Reader ค่ะ กลับมาดูนะคะดูดูไพ่ทำนายไพ่นะคะ ในวันนี้ในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายน จนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ซึ่งวันและเดือนนี้ก็จะเป็นของ Western Astrology นะคะ เป็นของทางศาสตร์ตะวันตกนะ ที่เบนซ์ลงไว้นะคะ ของเบนซ์ในช่องเบนซ์นะ เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กับคนที่คุณนึกถึงอยู่ คนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ย เป็นยังไงนะคะ เนาะ การดูนะคะ ก็ไม่ได้เป็นการดูแบบเจาะจงส่วนตัวใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของไพ่อาจจะสลับสับเปลี่ยนตัวตนกันได้นะคะ เป็นคุณหรือเขา vice versa หรือเป็นพลังงานรอบตัวนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เนาะ รับแต่พลังงานบวกไปเท่านั้นนะคะ ถ้าอะไรที่มันเป็นลบหรือมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกไม่สบายใจใดๆก็ตามนะ ขอให้ทิ้งมันไปผ่านมันไปนะคะ หยุดดูอะไรไปก็ได้นะคะเนาะ แล้วก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดนะคะ เพราะว่าการดูไพ่ทำนายไพ่นะคะ อ่านไพ่นะ เป็นเพียงแค่แนวทางให้กับคุณเท่านั้นนะคะ ไพ่เป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์แนะนำทางเท่านั้นนะคะ เนาะ โอเค ราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์นะคะ ดูได้หมดเลย ขอโทษ อ่า ใช่ค่ะ พฤษภนะ ดูได้หมดเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาค่ะ เราขอเริ่มดูพลังงานโดยรวมนะคะ ขอเริ่มดูพลังงานโดยรวมของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ ว่า พลังงานรวมๆนะคะของคุณเป็นอย่างไร Shadow นะคะ Memories of Love นะคะ อีกสองใบนะคะ Oracle This could be the one นะคะ แล้วก็ Separation นะคะ โอเค สำหรับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภค่ะ คือพลังงานความรักโดยรวมนะคะ พลังงานโดยรวมๆของคุณนะคะ มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่เบนไม่แน่ใจว่า <coughs> อาจจะมีการหยุดนิ่งนะคะ หรือมีการห่างหายห่างเหินกันหรือเปล่านะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เพราะว่า มันเหมือนช่วงนี้มันเป็นอารมณ์ของคนที่ มองย้อนกลับไปในอดีตนะคะ มองแต่ภาพความทรงจำอะไรเดิมๆนะคะ กับคนที่คุณคุยด้วยอยู่ หรือคนที่คุณเพิ่งจะห่างกันมา เงียบหายกันไป เนาะ มันเป็นเวลาของ ของเหมือนตอนนี้เหมือนแบบเป็นการหยุดพัก เป็นการเบรกความสัมพันธ์ตรงนี้อะนะคะ สำหรับบางคนเนาะ บางคนแบบพยายามมองนะคะว่า เหมือนมองตัวเองในกระจกอะนะคะ มองตัวเองในกระจกอยู่ว่า อาจจะคิดว่ามันมีอะไรผิดไปหรือเปล่าสำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้ ฉันทำอะไรที่ไม่โอเคหรือเปล่า หรือตัวเขาเองอาจจะมองเช่นนั้นนะคะเนาะ คือมันเหมือนกับความรู้สึกของคนที่รู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่อะ แต่ว่ามันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณสองคนน่ะค่ะ อืม ต้องหยุดพักหยุดชะงักกันไปเกี่ยวกับความ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นการแยกหรือเป็นการห่างกันที่ ที่ ที่ ที่ไม่สวยไหม เบ้นมองว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าคุณหรือเขาอะ เวลาคุณมองกลับไปนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับคุณและเขาอะ ในเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำ ความรู้สึก ในด้านของความรู้สึกแล้วก็ความรัก ความสัมพันธ์ตรงนี้ เบ้นมองไปว่ามันมีแต่ภาพดีๆอะนะคะ มันมีแต่ภาพดีๆใน ใน ใน ในความสัมพันธ์ตรงนี้อะ หรือนะคะ คุณหรือเขาก็พยายามนึกถึงแต่เรื่องดีๆอะค่ะ เนาะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้กับเขาคนนี้นะคะ แต่มันมีอะไรที่ทำให้คุณและเขาอาจจะต้องแยกกันไป หรือบางคนนะคะ ถ้ายังไม่แยกกันก็เหมือนคิดว่าเราจะห่างๆกันออกไปก่อนดีไหม อะไรแบบนี้ เหมือนแบบว่า อ่า มันอาจจะแบบมีอะไรที่จะต้อง ที่จะต้องแบบเคลียร์กันหรืออะไรอย่างเงี้ยกันนะคะ มันเลยทำให้เราห่างๆกันไปเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะยุ่งก็ได้ คุณอาจจะยุ่งก็ได้ หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกดีๆใน ใน ใน ในส่วนลึกอะค่ะ ที่มีให้ต่อกันน่ะ มันยังมีอยู่นะคะ มันยังมีอยู่ โอเค งั้นขอดูนะคะว่าแล้วพลังงานโดยรวมของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นยังไงนะคะ พลังงานโดยรวมค่ะ พลังงานรวมๆนะคะ พลังงานความรักรวมๆ The World The Chariot Two of Cups นะ King of Cups โอเค มันเป็นอะไรที่ <coughs> เหมือนไซเคิลบางอย่างนะคะ มันเพิ่งหมุน หมุนไปนะคะ หมุนไปแล้วก็จบลงหรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องหยุดแล้วก็เริ่มใหม่ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้เนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่าง คนต่างชาติต่างภาษาแดนไกลอยู่คนละที่อยู่คนละถิ่นนะคะ หากไม่ใช่ต่างชาติก็คือคนที่อาจจะทำงานอยู่คนละที่กับคุณหรืออะไรแบบเนี้ยนะ มันมีอารมณ์ของการที่แบบอยากจะเจอ อยากที่จะคุย อยากจะเข้าหากันเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเหมือน Two of Cups อะขึ้นมากับ This could be the one น่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วล่ะเนาะ แต่ว่า คือเหมือนตอนนี้มันมีอะไรที่ทำ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันหยุดพักไปนะคะ ตัวคุณเองก็อยากที่จะหยุดเนาะ คุณเองก็อยากที่จะหยุด อยากที่จะแบบ อาจจะไม่เชิงหยุดหรอก แต่แบบให้มันช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะจากที่ คุยกันบ่อยๆ คุยกันเยอะๆ มันเป็นอะไรที่แบบนิ่งๆกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของคุณนะคะ มันเลยทำให้ในตอนนี้เรื่องความรักอะ มัน มัน มันดูชะงักไป มันดูนิ่งไปนะ แต่ถาม แล้วแบบบางคนอาจจะมีเหมือนแบบ อะไรให้ต้องตัดสินใจอะว่าจะไปทางไหนดีนะคะ เนาะ อาจจะคิดว่าจะให้ความรักครั้งนี้มันเป็นไปยังไง มันเป็นไปทางไหนนะ ถามว่าคุณมีความรู้สึกกับเขาไหม คุณมีความรู้สึกกับเขาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ คุณรู้สึกว่ามันอยากให้ ให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ แต่เหมือนตอนนี้ฉันขอพักก่อนน่ะ เนาะ ถามว่าใจยังรักไหม ยัง ยังมองเห็นแต่สิ่งดีๆ ยังมองเห็นแต่ภาพเดิมๆ ภาพเก่าๆที่เราเคยมีความสุขกันน่ะ คุณมองไปตรงนั้น แต่ว่าเหมือนตอนนี้มันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบ พักก่อนนะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนมันมีอะไรทำให้เหนื่อย เหนื่อยใจ เหนื่อย เหนื่อยๆ แบบ เหมือนฉัน ฉันขอ ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อน อะไรแบบนี้นะคะ เนาะ พลังงานสับเปลี่ยนกันได้นะคะ เป็นคุณหรือเขานะคะ อืม เหมือนอาจจะแบบว่าคุณสองคนอาจจะอยู่ไกลกันน่ะ แล้วความที่ มันไม่ได้เจอกันเลยอะ มันทำให้รู้สึกว่าเราจะไปต่อดีไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เพราะว่าเนื่องจากโควิดการเดินทาง ถ้าเกิดคนไกลกันมันก็อาจจะแบบว่า ไม่สะดวกอะ เนาะ เหมือนคุยกันไปทุกวัน คุยกันไปทุกวัน แล้วแบบเริ่มเกิดคำถามว่า แล้วยังไงต่อวะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ เออ คือแบบ มีแต่เมสเซจข้อความ มีแต่วิดีโอคอลกัน แต่ว่าไม่ได้เจอตัวกันเลย หรืออะไรแบบเนี้ย บางคนอาจจะอยู่ในภาวะของคนที่รอคอยจนแบบไม่รู้จะรอยังไงแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบ อืม มาตั้งหลักก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอมาดูนะว่า เป็นขอดูว่าแล้วเขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนคนนี้ที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุยด้วยอยู่ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ The Chariot น่าจะเป็นคน ไกลจริงๆ The Magician นะคะ Seven of Wands King of Pentacles อืม น่าจะเป็นคนไกลแล้วก็ต่างชาติหรือว่าคนไทยอาจจะอยู่ต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ คือเขาถามว่าเขารู้สึกอย่างไร เขาอยากจะมาหาคุณนะ เหมือนเขาก็ยัง พยายามคิดอะค่ะ พยายามหาหนทางที่ ที่ ที่จะมาเจอคุณให้ได้อะ ที่จะมาคุยกับคุณให้ได้ ที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้เนาะ เหมือนตัวเขาเองบางครั้งเขารู้สึกว่า เป็นตัวคุณเองหรือเปล่านะคะ ที่ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเขาด้วยก็ได้ คือความที่มัน มัน มัน มันมีอะไรที่ยังแบบว่าไม่สามารถไปต่อกันได้อะ ก็เลยแบบต้องหยุดพัก แล้วก็ปิดกั้นความรู้สึก พยายามไม่ให้มันรู้สึกไปมากกว่านี้เนาะ อืม ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ แต่เป็นคนที่เหมือนแบบว่าจริงๆแล้วเขา ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นคนที่แบบมี logic อะ คือแบบว่าเป็นคนที่อยากจะทำอะไร คือเห็น คือ คือ คือเขาเห็นคุณค่าของคุณน่ะ คือเขาเห็นว่าคุณคือคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยาก จะให้เวลาด้วย อยากที่จะสานต่อด้วย อยากที่จะคุยด้วย อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ความรักไปด้วยนะคะ ตัวเขาเหมือนเขาก็มองแหละว่า จะมีวิธีไหนทางไหนนะคะ ที่เขาสามารถจะมาหาคุณได้ อะไรอย่างเงี้ย มาคุยกับคุณได้ มาเจอคุณได้นะคะ แต่เขามันเป็นอารมณ์ของคนเฝ้ารอเช่นกันเนาะ มันเป็น เป็นอารมณ์ของคนเฝ้ารอ เหมือนแบบต่างคนต่างรออะ คนนึงก็เงียบไปเพราะเหนื่อยแล้วที่จะรอนะคะ อีกคนนึงก็แบบนั่งรอ มอง มองไปว่าจะเอายังไงดี พยายามหาวิธีนะคะ อืม ถ้าเกิดเป็นต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็คงหาวิธีแหละว่ามา มาหาเราแล้ว จะยังไง จะต้องกักตัวยังไง กี่วัน แล้วงานของเขาจะเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดฉันต้องมา อะไรอย่างเงี้ย มันดู มันยังมีอะไรให้เขาต้องคิดให้เขาแบบ ให้ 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 ให้แก้ปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ เพื่อหาทางออกเนาะ อืม แต่ถามว่าเขา เขา เขาก็พยายาม รู้สึกเขา เขาก็รู้สึกว่าเขา เหมือนคุณก็ปิดกั้นความรู้สึกตัวเองไปบ้างแล้วแหละ เขารู้สึกแบบนี้นะ แต่เขาก็ยังมีความหวังนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกว่ายังเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขาอยู่เนาะ งั้นขอดูแนวโน้มนะคะ งั้นขอดูแนวโน้มนิดนึงว่าแล้วแนวโน้มของความรัก ความสัมพันธ์ ของคุณนะคะ จะเป็นยังไงชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Three of Swords นะคะ Nine of Wands Six of Pentacles แล้วก็ Ace of Wands นะคะ ดูไพ่ Oracle แนะนำด้วยค่ะ Listen to your intuition นะคะ You are ready นะ อีกใบค่ะ Ask for help from others นะคะ เนาะ บางคนช่วงนี้อาจจะชอบดูดวงดูหมออะไรอย่างนี้นะ นะคะ แบบว่าเพื่อจะหาคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับตัวคุณเองเนาะ แต่ไพ่ ไพ่รู้ ไพ่เขาบอกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ เหมือนตัวคุณน่ะกลัวว่าคุณจะเสียใจ กลัวว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นแบบ มันเป็นไปแบบไม่ได้ดั่งใจที่คุณคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองเนาะ แต่ว่ามันมีคนน่ะค่ะ ใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ตรงนี้อะยังอยากเข้ามาที่จะแบบไปต่ออะ ยังอยาก ยังอยากที่จะให้มีความสัมพันธ์นี้ต่อไปถึงแม้ว่า ยังไม่รู้หรอกว่า ว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แบบใจหนึ่งก็กลัวเสียใจ ใจหนึ่งก็อยากจะไปต่ออะนะ มันมีการเหมือนแบบ ถ้าเป็น ถ้า ถ้าสื่อสารกัน การพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบมาเรื่อยๆอะค่ะนะคะ แต่อาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่ อาจจะติดต่อไปมากกว่าเขา แล้วฝ่ายหนึ่งก็ ลักษณะของคนนั่งรออะนะ รอให้เขาติดต่อมา ก็เพราะว่าเหมือนพยายามที่จะตัดใจ พยายามที่จะทำใจ พยายามที่จะไม่รู้สึกอะไรให้มันลึกซึ้งมากกว่านี้กับคนคนนี้เนาะ แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่ ที่ยังรู้สึกว่ามันยังไปต่อกันได้อะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณหรือเขาก็คิดว่าทั้งสองคนน่ะ กันและกันคือคนที่ใช่อะนะคะ เนาะ แต่ใดๆก็ตามแล้วอะ ไพ่เขาบอกว่าให้คุณน่ะลองฟังจิตแบบสัญชาตญาณ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเนาะ ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า คุณ อยากจะไปต่อกับเขา แล้วเขาคือคนที่ใช่จริงๆ แล้วเขารู้สึกมัน มัน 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 worth มัน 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 มันควรค่าที่จะรอ ควรค่าที่จะสานสัมพันธ์ไปต่ออะนะคะ คุณก็ทำไป ไปต่อไป แต่ถ้าเกิดใจคุณ สัญชาตญาณคุณบอกว่าพอแล้วไม่เอาแล้ว ทำไปก็เหนื่อยอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ต้องนะคะ เนาะ อย่าไปฝืนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราต้องรักตัวเองให้มากที่สุดก่อนเนาะ แล้ว แล้วไพ่ก็บอกว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองอะนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคุณก็พร้อมน่ะ ไม่ว่าอะไรเข้ามาหาคุณ คุณก็พร้อมรับมือกับมันได้เสมออะนะคะ แต่อาจจะต้องเหมือนแบบฟัง ฟัง ฟังคำพูดอะไรที่มันพูดอยู่ในหัวของเราอะว่าเราต้องการอะไรนะคะ แท้ที่สุดแล้วเนาะ อืม ขอบคุณมากนะคะ และนี่นะคะของราศีพฤษภลัคนาพฤษภก็ประมาณนี้นะ สำหรับ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลเทคแคร์ตัวเองด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ